มาจ้ะยายแววสิตำมะขาม ใส่มะขามป้อม
ตำมะขาม
ตำมะขามใส่มะขามป้อม
มะขามไหนมา
มะขามส่วนเขาเนี่ยมะขามฟักใหญ่ๆส้มๆเนี่ยเกือบเต็มครก
โอ้วันนี้ต่ำแรกว่ะ
วันนี้เอาเม็ดออก มันเลยตำง่ายหน่อยยายแววใส่มะพริกกับกระเทียมไปเลยจ้ะ
อันนี้เอาใส่อย่างนี้
นี่ใส่เนี่ย
อ๋อใส่ตะไคร้กับ
ใส่ ใส่ไข่กับมะเขือแจ้
มะเขือเทศ
ใส่ตะไคร้กับมะเขือคืนจ้ะมะเขือหืนจั่ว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 
อันนี้ ยังบ่ได้ใส่ปลาร้ากะ
บ่ยังไม่ได้ปรุงกะตำมันแหลกก่อนตำแหลกสักหน่อยก่อนไม่ต้องได้เกี่ยว <laughs> มาบลื่นเลยเนาะ
อืม
มันชุ่มมันชุ่ม
พอละกะ มันได้เกี่ยวเห็นน้อยค่ะ
นี่ก็จะใส่จะไข่
ใส่ตะไคร้
ปรุง ปรุงไปเลยค่ะ
รอบแล้วบ่ใส่ว่ะ แต่
บ่ใส่แต่นี่ใส่มะขามไง
ถ้าตำมะขามต้องใส่
หมดแล้วนี่ตำกะตำกับมะขามป้อม ใส่มาอันนี้
ใส่กับเปลือกมันเหรอ
ใส่เปลือกมันออกมันหืนมันหืนมันขืนอันนี้แกนอ่อนอยู่ใส่หมดเลยใส่น้ำตาลลงไป
น้ำตาลหนึ่งช้อน
ใส่แม่ใหญ่ซูหรือว่าผงชูรสจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยแล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ ใส่พริกใหม่ลงไปเลยพริกใหม่แล้วเราก็ใส่น้ำปลาอันนี้ปลาร้าย้ายหนูรักเอามาให้จ้ะ
ทำเองนะ
ทำเอง ต้มเองแต่แซ่บแท้พี่น้อง รอบนี้บ่บ่ได้ใส่กะปิบ่ใส่น้ำปู ใส่ปลาร้าออก
กินมาละ
หอมเนาะ
อืม เดี๋ยวประจักษ์ก็จิ้ว
น้ำลายออก
อ่า
ได้กินส้ม
แซ่บแท้ หอมห่วยๆอืมโอเคจ้ะ
ชิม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 สีหน้า
ล้ำหอม
แซ่บ
เรานี่มาแต่
เหมาะไปกินน้ำกันจ้ะ
ไป
มาเด้อค่ะ มากินสมน้ำยายแววค่ะเสาวรสหมากเมา นี่จ้ะหน่วยเสาวรสมะขามป้อมตำมะขามป้อมใส่มะขามจ้ะมะขามป้อมกับมะขาม โอ้ยแซ่บพี่น้องน้ำลายไหล จวดจวดๆเลย
เป็นตาแซ่บแท้ซิมมึงกันเด้อบ่ทันได้สวัสดีค่ะน้ำมูเอ้ยสวัสดีค่ะ
แซ่บแซ่บ กินเลยกินเลยกินเลย มาเด้อจ้ะ
อืมแซ่บ
อืมแซ่บหอมหอมเนาะหอมตะไคร้
แซ่บเด้อล่ะ หอมอร่อยหวานอมลอมเนาะแซ่บ
ไม่ไม่เยอะหมักเมาเป็นไงบ้างเมาปาดสมจนเฮียย่อย
เป็นไง ไปเฮ็ดบัวป่าไหมทอดีดขึ้นทางฟ้าบัวป่าใช่กันเออเอ้าไอ้ก็ตัวป้ามก็ดังๆวะสี่ขึ้นฟ้าพุ่นพอมันไว้พอเอาขึ้นเอาท่อขึ้นไปเฮ็ดหยังมึงไปเบิ่งน้ำ
มา FC
ทอปีนขึ้นทางฟ้าพุ่น
พี่น้องแซ่บจ้ะงวดคลิป คลิปที่แล้วนี่ตำใส่ปลาแห้งก็แซ่บไปคนละอย่างแต่ทีนี้แซ่บกว่า
ยายแววได้สูตรมาแต่ใส่ยายแววอะ
สูตรยายแวว
เด็
คิดเองตำเองกินเอง
หวานหวาน หวานหวานประจักษ์
คันมันเหลียขอไปให้สามีบ้านนี่เด้อ
แต่มีเคี่ยวยำได้บ่
กินแล้วขอหอมพร้อม
เขามักว่าเขามักสูงเขาหาบักขามหน่อยมาแต่ใส่มื้อน่ะเอาตำจั่วจั่วใส่ปูมาขึ้นน่ะ
อ่ อันนี้แซ่บอยู่นะ
ค่ะ
นี่คือบ่อตำ
บ่เคยกินอย่างเที่ย
กินไม่สุกมันวะ
มาหูว่าสิเฮ็ดจั่งใดกินน่ะ
ตำยังกับในมันแข็งแล้ว
ครั้งแรกครั้งแรก
กินไม่สุกกันมัน
ว่าแต่ในมันแข็งมันต่ำไม่ได้นะมันก็ต่ำได้อยู่
แต่ ถ้ามันสุกมันก็เพิ่นก็กิน
มันมีเม็ดข้างใน
ก็สิกิน
ว่าแต่มันต่ำได้อยู่นะ
เปียกกินน้ำมันไปซั่นเนาะ
อืมอืม
อ่ะสับปะรด
มาสดทำยังไง
โอ้บริซิมเฮียทำยังไงกันเลยอ่ะ
ขนาดสับปะรดยังก้านเลย
อ่ะ
อืมแซ่บกว่าสับปะรด
ขี้แตกแน่
ปกติสิสับปะรดที่แซ่บนี่แซ่บกว่า
หนานะ
ว่ามักตะไคร้
เนาะแซ่บหอมเลย
เข้ากันต้องลำเลย
อืมอืม
คือตำมะโอ
แม่นแม่น
จะไม่ได้ใส่หอมบะเปิด
เขาเนี่ยเพื่อมีขาน้ำต้มขาน
แซ่บสมสมแซ่บ
ขำยังไงกัน งานแรกๆ
มือกล้องขอน้ำเลยมือกล้อง
หนึ่งมันลกๆเลยเขาอืมอยู่แต่รถส้ม
แซ่บ
นี่จ้ะกันเลยเนาะ
แม่นอยู่
ขอบคุณเจ้า โอ้ยเนาะลูกมันจะแบบจะเป็นปิตาสัง
ไปจังกินมะนำ
มากินก้อนแม่อยู่
แค่นเขาตายแล้ว
อ๋อจิ้มละ
โอ้โห
พูดนะ
หยัง
น้ำบริการพร้อมนะ เสิร์ฟน้ เสิร์ฟน้ำ
ขอบคุณค่ะ
ถูมีแล้ว
เอ้าห่วยเพิ่นว่ะ
เราเห็นเราหัวซื้อแล้วจ้ามีอย่างกะห่อให้แกไปกินทุกอย่างล่ะ
กินย้อนยายแววหั่นล่ะซุมื้อ
ว่าว่าเล่นแกซื้อว่าอันกินแล้วขอห่อพร้อมค่ะจริงๆแล้วเราเอาทุกอย่างนั่นละ
เอาเอากระดูกไปให้มา
เอาหอดกระดูกไปให้หมาอย่างทอดหมา
หากินดีกว่านี่อีกเลย
อืมคันบ่มีน้ำกินมันบ่เคยกินมาซุมื้อเนี่ยคันมันได้
มาเจ้าละ
เอาแม่นมาผู้อื่นด้วยกัน
ป้าใหญ่
อะไรล่ะ
จำกับเขาอุ่นแซ่บเลยนะผู้เฒ่าเป็นยาพร้อมนะลูก
ยาระบาย
ทั้งตะไคร้ทั้งมะขามป้อม
ยาระบาย
อืมอ่าได้วิตามินซีนี่เต็มที่เลยเนี่ยเนาะ
ผมของเขา
เขาห้องน้ำเต็มที่ด้วยกัน
ผมหวานแต่แอบอยู่เนาะแต่แอบมักขามป้อม
ขำปั๊มน้อยๆไงเอาแม่น้องดุ
อย่างนะ
เจ็บแข้วเจ็บแข้ว
เที่ยว
เก็บแค้ว
ไปตึงเขียวมาเมื่อวานก่อนช่วงตาแอดอ่ะคลิปนี้ยายแววขอลาสนิทกันเลยจ้า
อันไหนก็ดิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel นะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไหวไหมอืมกราบ
ไป